ค่
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
ะ
ับ
ครับ
น้องโอปอ น้องพีพี น้องบิวกิ้นค่ะ
น้องปันปันจ้ะน้องปันปันจ้ะ
แรงมาก ตอนนี้เราอยู่กับพี่ บี เอ ซึ่งจะมาอธิบาย อยากให้ฟังดีๆ เพราะว่าเราจะมีเกมเล่นกัน
อ่าตอนนี้เนี่ย Lancome มีทั้งหมด สี่สิบ เฉดสีให้เลือก
อ
ซึ่งครอบคลุมืสี
ค่ะ
ม
ผิวผู้หญิงทั่วโลก
อ่า
อืมผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกัน
เป็นความรู้ค่ะ ไหนคือเฉดดิฉันคะคุณพี่ลอง
เอาแกล้งหรือเอาจริง ถ้าแกล้งก็เอาสีนี้
ทำไมถึงบูลลี่
ใกล้เคียงกัน
แต่ว่านี้
นี่สีนี้เบอร์เก้า
เบอร์เก้า
อันเนี้ยประมาณนี้
อย่างนี้ อ่า ถ้ามันมีเกมง่ายๆ ซึ่งพี่คิดว่าน้องทำได้ พีพีคิดว่าบิวกิ้นรองพื้นสีอะไร บิวกิ้นคิดว่าพีพีรองพื้นสีอะไร
โอ้โห
เป็นเกมที่สนุกมาก
โอ้โห
ห้ามเอามาเทียบหรอ ใจร้ายจังเลยอะทีมงานอะเริ่มจากบิวกิ้นพีพีจะเป็นเฉดไหนคะ
ผมว่าน่าจะประมาณ นี่ครับ
ไพ่กันเป็นหนึ่งอัน
บี ศูนย์ สาม บี ศูนย์ สาม บีโอ
อ
ศูนย์สาม
อ
บี โอศูนย์
่า
ืม
สาม
พีพีคิดว่าบิวกิ้นแต่จริงๆเขาขาวทั้งคู่นะคะคุณพี่
น่าจะโดนเดียวกับพี่โอบว่ะ
อืม
เอ้ย
เฮ้ย คนละเฉดเลยเว้ย
วิตามินดี
อันนี้เรียกว่าขาวชมพู อันนี้เรียกว่าอ่า น้ำผึ้งเฉดที่สี่ คือสุดเฉดน้ำผึ้งเราเว้ย คุณพี่ คุณพี่ไม่เก็บอาการเลยแม้แต่น้อย
ขำลั่นโพกขึ้นมาเลยฮะ
เออ
โอ้โหศูนย์เก้าเนี่ย
นี่ก็เข้าใจว่าบิวกิ้นดำอยู่ได้
มันขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ศูนย์เก้าคือพี่ เรามีวิธีการที่จะเฉลยค่ะว่าตกลงแล้วอ่ะ ใครเสียอะไรกันแน่ ใหญ่ทำไมวะ
ใหญ่มาก
ไม่รู้ว่ารองพื้นคุณจะใช้สีอะไรหรืออะไรยังไงมาที่บูธของ Lancome
อือฮึ
เราจะมีนวัตกรรมนี้
อันเนี้ยหลายคนเนี่ยมักจะเลือกรองพื้นผิดเฉดสีเมื่อสักครู่เห็นน้องเขาเลือกเนี่ยบางคนเลือกจากข้อมือ
ค่ะ เออมันไม่ใช่หรอ
บางคนดูจากคอ แต่รองพื้นทาที่ไหนฮะ
รองพื้นทาที่หน้า
อ่า แล้วทำไมถึงเอาข้อมือมาเลือก
เขาลือกันว่ามันหน้าเท่ากับหลังมือ มันไม่ใช่ใช่ปะ
มันไม่ใช่ ตอนนี้ Lancome ออกแบบนวัตกรรมนี้ขึ้นมา
อ้าว
ซึ่งมันคือ
ค่ะ
Shade Finder ง่ายๆเลยใครเลือกสีรองพื้นไม่เป็น เดินมาหา Lancome เครื่องนี้จะ calculate สีมาให้ว่าเราควรจะใช้รองพื้นสีอะไร
เรามาดูว่า Shade Finder จะเฉลยว่าตกลงแล้วเนี่ย พี พี เฉดสีอะไรค่ะ
โอเค หน้านี้จะบ่งบอกว่าน้องเขาเนี่ยเป็น undertone ผิวอะไร ซึ่งด้านบนเนี่ยจะสามารถรู้ได้ล่วงหน้าว่าสมมติ
ค่ะ
undertone เขาเป็น neutral เขาใส่เสื้อผ้าได้สองโทนเลยโทนร้อน earth tone ก็ใส่ได้ใส่เสื้อผ้าโทนเย็นอย่างเงี้ยก็ใส่ได้
อ๋อ
หรือแม้กระทั่งทำสีผมถูกต้อง
เขาใส่อะไรก็ได้ เขาแต่งตัวเป็นผีตาโขนเขาก็รอด
ดูซิว่าใช่ไหมปัวใช้ได้สามเบอร์นะฮะ
ชอบคำว่าปัว อุ๊ย
อุ้ยถูก
ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสาม แล้วก็ศูนย์สามสอง ไม่ถูกสักเบอร์เลย
ไม่ถูกสักเบอร์เลย
<laughs> recommend ที่สุดนะฮะพี่โอปอคือ option หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์ คือสีที่ใช่ที่สุด
ฉันจะวิ่งไปหยิบฉันจะวิ่งไปหยิบศูนย์หนึ่งศูนย์
ใครเจอก่อนชนะ
ศูนย์หนึ่ง ไม่เจอ ไม่เจอแล้วมาไม่หา
นี่ไงศูนย์หนึ่งศูนย์
ศูนย์สองสาม ศูนย์สามสอง
นี่
ใช่ปะ
ใช่ฮะเจอแล้ว
ศูนย์สองสาม
เอาน้องเจอ
ไหนอะ
พวกเราแก่แล้วมองไม่เห็น
น้องชนะ
เราตาพรากอีกอะน้องเดินไปอ้าวนี่ไง
โอเค
นี่คือศูนย์หนึ่งศูนย์
อ่ะ
ใช่ครับ
ศูนย์หนึ่งศูนย์
ขาวจัง ผิวดีจัง ทำไมไม่มีรูขุมขนเลยล่ะ เป็นโทมิจุนเหรอ ใช่อ๋อ
อ่ะกลืนเลย
กลืนเลย
กลืนเลยเห็นไหม
กลืนเลย
Amazing ไหมฮะ
Amazing มาก ขอเสียงปรบมือให้กับพีพีและผิวเบอร์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์
มาที่บิวกินค่ะ รบกวนมาที่เครื่อง Shade Finder
ขอหน้าผากก่อนตอนแรกพี่ขออนุญาตแหวกหน้าม้าตุรกีนิด
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
น้องรอด
นึง
อ่า
หน้าม้าตุรกี
น้องรอดเกลียด
ตุรกี
ด้วย
หน้ามาตุรกีมากเลยอะค่ะคุณบีเอ
ไม่ใช่หน้าม้าเมืองไทยนะ
น้องโทนค่อนข้างจะเย็น แล้วก็สีผิวเนี่ยพอๆกันเลยความสว่างพอกัน
ค่ะ
เฮ้ย
แต่พอติด undertone เย็นปุ๊บก็เลยแบบแดงขึ้นมาหน่อย ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่แปด ศูนย์สี่
ไม่ใกล้เลยสักนิด
ไม่ใกล้เลย เราตามหา ศูนย์สี่ห้า ค่ะ ไปค่ะ พี่ไม่เจอ
ทำไงอะอยากชนะ เจอแล้วชนะ อืม
อ้าว
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
และและดูสีสีจริง ๆ ของเขา
คือผมว่าผมว่ามันไม่ได้ไม่ได้ใกล้กันเลยนะเนี่ย
และสีที่ สีที่บิวแบบพีพีเลือกให้บิวกินโหดมากนะ
อันนี้เหมือนกว่า
ผิวดีดีเนอะพ่อเนอะ
อืม
ผิวดีจังเลยอะลูก
กลืนเลย
ดีจังเลยอะ
กลืนเลย
คือเลยฮะ
เดี๋ยวปอจะพาน้องๆปอไปทำกิจกรรมต่อ แต่ว่าถ้าสมมติว่าแฟนๆ Lancome อยากที่จะมาวัดเฉดสีของตัวเองมีที่ไหนบ้างคะ
สำหรับสาวๆที่เลือกรองพื้นไม่ถูก หรือว่าไม่มีวิธีการเลือกสีรองพื้นให้แนะนำ Lancome นะฮะ รองพื้นแตงอีโดปกปิดติดทนคุมมันทั้ง สิบสี่ สาขาตามนี้ฮะ ต้องหัวเราะตามนะ
ดูร้ายดี
<laughs>
ไปดีกว่าขอบคุณนะคะ
มีแถวบ้านแถวบ้านด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ